วันนี้มาเล่นของใหญ่นะครับ Preamp พี วี ศูนย์ หนึ่ง ของ Magnet เป็น Preamp หลอดนะครับ แล้วก็ Power Amp เอ็ม เอ สี่ร้อย ของ Magnet นะ เป็น Pre แล้วก็ Power นะครับ จัดว่าเป็นรุ่นใหญ่ๆ สุดของ Magnet แล้วนอกจากรุ่น เอ็ม เอ ห้าร้อย ซึ่งหายากมากๆในตอนนี้ ก็กลายเป็นรุ่นตัวนี้แล้วครับ เอ็ม เอ สี่ร้อย ที่จัดว่าเป็นรุ่นใหญ่ที่ยังหาเล่นกันได้นะครับ นี่นะฮะภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น pre ตัวนี้จะเป็น power ตอนนี้ผมอยู่ที่อู่น้อยการช่างกันทรารมนะของเฮียน้อยนะครับ ผมเป็นช่างประจำตัวของท่านนะก็เอามาเช็คมา service นะ ของแกมีไม่เยอะหรอกครับ นี่นะฮะของของแกนะครับ มีมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับนะฮะที่แกสะสมไว้นี่แค่ส่วนเดียวนะครับ นี่แค่ส่วนเดียวนะครับ ความสุขเล็กๆของแกนะครับ อันนี้นี่นะ อันนี้แค่ส่วนเดียวนะครับ ให้ดูเฉยๆนะครับว่าท่านนะเป็นคนชอบเครื่องเสียง เป็นนักเล่นระดับแนวหน้าแล้วนะครับ มีทุกอย่างแม็กอินทอชอะไรมีหมดนะฮะอยู่ข้างบนยังมีอีกเยอะ ผมก็เป็นช่างประจำตัวของท่านก็มา service มาอะไรให้นะครับ ตัวไหนเสียหนักๆเราก็เอากลับไปทำตัวไหนเสียนิดๆหน่อยๆก็จะ service ให้เลย อย่างตัวนี้เปิดแล้วตัดนะครับ ตัวนี้ก็จะล้าง volume ให้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็มา service เล็กๆน้อยๆ ก็เอามาแกะให้พี่ๆดูกันนะครับ ว่าภายในเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเครื่องพวกนี้ก็เดี๋ยวจะพาดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างแบบไหนอย่างไรนะครับ รับรองว่าบางเครื่องเนี่ยก็หาได้ยากแล้วไม่เคยเห็นนะ บางเครื่องก็ยังมีตามท้องตลาดเยอะแยะนะครับ ลองดูนะครับตรงนี้